Forgotten Island เกาะที่ถูกหลงลืม
อุ้ยนี่มันออกมาเลยเพื่อนเจ้าหุ่นยนต์ตัวที่สองตัวอะไรวะเนี่ยอย่าเฮ้ยโอ้โห เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้เราจะมาทำการขุดหาสิ่งมีชีวิตในตำนานตัวสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันนะแล้วก็จะมาทำภารกิจกันต่อเริ่มมานะครับผมขอทำการฟักไข่กันก่อนเป็นไข่ลายจุดซะด้วยมีโอกาสได้สิ่งมีชีวิตหายากออกมาเลยสิ เฮ้ยเป็นตัวอะไรเอ่ยโอ้โหดิปโรโดคัสเป็นเจ้าตัวนี้นี่เองแล้วก็จะบอกว่าพี่ทำการฟักไข่นอกรอบได้เจ้าตัวนี้มาด้วยนะเทอริซิโนซอรัสที่เป็นแบบตัวพิเศษ เขียวมาเชียวตอนนี้เงินของพี่มีอยู่ สามแสนสี่หมื่น กว่านะครับนี่เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการขุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมฟักไข่ เอาไข่ธรรมดาไปก่อนละกันนะนี่เลยเพื่อน Forgotten Island เกาะที่ถูกหลงลืมใช้เงินในการขุดค่อนข้างจะเยอะ สองหมื่นเก้าพัน ต่อรอบกันเลยทีเดียวไปเลยเพื่อนมันก็คือตัวอะไรเอ่ยอุ้ยมีคนขุดเอ้ยตรงนี้มาแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราจะเริ่มขุดตรงนี้ แม่ไม่รอกันเลยนะ ตรงนี้ไม่มี อุ้ยรู้สึกว่าจะอยู่บนก้อนเมฆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเป็นแบบว่าที่แปลกประหลาดจริงๆ อืมรู้สึกว่าเราจะอยู่ที่โซนล่างๆกันเลยนะ เฮ้ยยังไม่เจออีกล่ะยังไม่เจอสักชิ้นเฮ้ยเจอแล้วเพื่อน แม่ยังวงกว้างอยู่ต้องให้วงแคบกว่านี้เฮ้ยเจอเลย อุ้ยโคตรแม่นนะผม มาตอนนี้ได้มาหนึ่งชิ้น โอเคแล้วก็ตรงนี้ต่อดูซีฟรืบไม่มีสัญญาณเอาด้านบนตรงนี้ละกัน อืมขอให้เจอชิ้นส่วนหัวกะโหลกเติมเงินเข้าไป เป็นวงใหญ่แบบนี้ มาฟรืบสงสัยอยู่ด้านซ้าย ดูสิ เฮ้ยชึบอืมวงกว้างไม่ใช่ อยู่ด้านล่างแน่เลยนะ อืมขอเดาเฮ้ยไม่ใช่อีก อาจจะอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้ อืมฟรืบเจอแล้วเพื่อน อุ้ยรู้สึกว่าใช้ที่ขุดได้อย่างคุ้มค่าครับผม อุ้ยอะไรยาวๆวะเนี่ย นี่มันแม่กระดูกที่แปลกประหลาดอือหือดูคนนี้สิเฮ้ยขุดแบบอุ้ยนี่มันหัวกะโหลกโอ้โหโดนแย่งไปแล้วแล้วขุดหาอะไรเยอะขนาดนี้ให้ตายเถอะฟราบวงกว้างอยู่งั้นก็ลงด้านล่างเฮ้ยฟรึบ โอ้โหมีคนแย่งขุด อย่านะเพื่อนตรงนี้มันของฉันเจอแล้ว นี่โอ้โหจะมาแย่งฟอสซิลของเราไม่มีทาง อืมได้ไปแล้วอุ้ยจะมาขุดแย่ง อย่ามายุ่ง <laughs> ฟราบเจอแล้วเพื่อน แม่กระดูกชิ้นแบบว่าย่อยๆ โอเค ได้เท่านี้มาก่อน และสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ในตำนาน นั่นก็คือ อุ้ยนี่มันม้ายูนิคอร์น โอ้โหดูกระดูกที่ต้องใช้ แทบจะทั้งลำตัวเลยนะเนี่ย คนที่ได้แบบว่าหัวกะโหลกไปนี่สุดยอด แม่ชิ้นอื่นๆใช้โคตรเยอะ ซี่โครงก็ถือว่าจำนวนน้อยอยู่นะ หายากแน่นอน เราได้มาถึงสองชิ้น แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้นี่พี่ทำการฟื้นคืนชีพเจ้าหุ่นยนต์ตัวที่สองกันได้แล้ว อยากจะเห็นกันไหมอืม ประกอบส่วนหัวไปก่อน แล้วก็ส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนที่มีปัญหาสุดๆ แม่กว่าจะเจอครบอุ้ยแท่งๆ เออ อันนี้นี่ใช้เยอะสุดๆเอ้ยค่อยๆประกอบครับผม ออกมาเลยเพื่อน เจ้าหุ่นยนต์ตัวที่สอง ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมวันหนึ่ง เอ้ย น่าสนใจ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนั้น เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะ งั้นสำหรับในตอนนี้เรามาเริ่มทำภารกิจกันเลยเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เจ้าตัวนี้รวมร่าง เจ้าเด็กน้อย ให้เติบโตขึ้น อู้ เป็นร่างที่สอง ก็ยังไม่มีแบบหนามออกมาข้างลำตัวนะ สำหรับเจ้ากินพืชตัวนี้ น่าจะต้องโตกว่านี้ก่อน เริ่มทำภารกิจจากเจ้าเทอริซิโนซอรัสกันเลยดีกว่าเลเวลห้าใช่ไหม ดีเลยเพื่อน เทอริซิโนซอรัส เจ้าไดโนเสาร์กรงเล็บยาว รวมกัน ร่างที่สี่ให้กำเนิดขึ้น โอ้โห เฮ้ย เจ้านี่ท่าทางจะเก่ง บอกเลยว่าเจ้านี่พละกำลังการจู่โจม แม่แรงสุดๆ หืม Attack ตั้ง ห้าสิบหก แต่เราสามารถเปลี่ยนเป็นร่างที่ห้าได้แล้วนะ เก่งมากกว่าเดิมแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องแม่มีเจ้าตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง เจ้าเทอริซิโนซอรัส มา เจ้าตัวจิ๋วรวมกัน ฟราบร่างสอง ร่างที่สาม แม่ได้ร่างที่สี่ สองตัวละเพื่อน ไดโนเสาร์กรงเล็บยาว ร่างที่สี่รวมกัน ออกมาเป็น ว้าว สัตว์ประหลาดกรงเล็บอุ้ยโคตรยาวเฟื้อย เป็นไดโนเสาร์กินพืชแต่ก็น่าสยอง แม่เริ่มกลายเป็นสัตว์ประหลาดขนยาวแล้วนะ โจมตีถึง หกสิบสอง แถมเลือดตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด defense นี่ไม่ค่อยจะเยอะ speed ก็ค่อนข้างต่ำนิดหนึ่ง เอาละเสร็จสิ้นภารกิจเป็นเลเวล เจ็ดสิบ กันแล้ว ต่อไปเจ้าแองคิโรซอรัสต้องเป็นเลเวล ห้า ไดโนเสาร์หางลูกตุ้มของเรา รวมร่างแป๊บหนึ่งเพื่อน ให้มันเติบโตเป็นร่างที่สามกันก่อน เจ้าร่างสามรวมกัน แองคิโรซอรัส ร่างที่สี่มาแล้วเพื่อน เจ้าไดโนเสาร์หางลูกตุ้มสองตัวรวมกัน ร่างที่ห้าเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนโอ้โห นี่มันดูเขาแหลมๆของมันสิ หนามก็กระจุยกระจายรถถังแห่งสวนไดโนเสาร์เจ้านี่พลังการป้องกันนี่บอกเลยว่าสุดยอดเลือดอาจจะไม่ค่อยเยอะมากแต่โจมตีก็ถึงห้าสิบสองเลยนะเน้นโจมตีด้วยป้องกันด้วยรับรองว่าใครก็ตีไม่เข้าเสร็จสิ้นภารกิจต่อไปเจ้าโอวิเรปเตอร์ร่างสุดท้ายกันเลยทีเดียวเลเวลหกในที่สุดเราจะได้เห็นร่างสุดท้ายของเจ้านี่เจ้าโอวิเรปเตอร์แม่ร่างสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นหน่อยสิอย่า เฮ้ยโอ้โห กลายเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อดุร้ายที่สมบูรณ์โอ้โหดูทั้งขาแล้วก็กรงเล็บสำเร็จ quest แล้วก็ตอนนี้สไมโรดอนเลเวลห้าเออเลเวลเจ็ดสิบสามแล้วทุกคน คราวนี้ภารกิจก็คืออัปเกรดเจ้าดาเครนทูรัสสายพันธุ์สเตโกเมื่อกี้ใช่ไหมให้เป็นเลเวลสามคะแนนความนิยมให้ถึง หนึ่งพัน แล้วก็อัปเกรดเจ้าพาราซอให้เป็นเลเวลสี่นี่ร่างสุดท้ายพละกำลังก็ไม่ค่อยเยอะแยะอะไรนะ Attack ห้าสิบสามเลือดหนึ่งร้อยหกสิบแปดไม่ค่อยเยอะ Defense นี่ค่อนข้างน้อยเรียกได้ว่ากลางๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ตอนนี้นี่ปลดล็อกการขุดที่ใหม่หรือยังเอ่ยอืมต้องเลเวลเจ็ดสิบหกถึงจะลงหลุมนี้ได้ครับผมอุ้ยอีกตั้งสามเลเวลเออใช่จะบอกว่าตอนนี้นี่พี่ลองไปขุดในสถานที่พิเศษที่ที่สามแล้วเราก็เจอชิ้นส่วนของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ทุกคนลองเดาซิว่าเจ้าตัวนี้นี่เป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ประเภทแบบไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกพี่กันนะเราจะลองมาต่อสู้กันดีไหมทุกคนน่าจะอยากเห็นการต่อสู้แสนโหดเราจะมาใช้เจ้าสไมโรดอนกับเจ้าทีเล็กที่บ้าคลั่งโอ้โหเจ้าตัวนี้แม่เล็บยาวสุดโหด อ่าใจเย็นเจ้านี่ attack เยอะแต่เราก็ไม่ธรรมดาฟราบแปดสิบเอ็ดอื้อหือเจ็ดสิบเอ็ดเข้าไป โดนทีสามสิบเอ็ด เฮ้ยอย่าประมาทเสือเขี้ยวดาบอืม damage สูงอุ๊ยอย่าพลาดเพื่อน สี่สิบห้า เออ อุ้ย critical เจ็ดสิบเจ็ด อืมระวังฟรึบสามสิบหกฟรึบอืม fail อีกแล้ว ห้าสิบแปดเออ ดูสิ โจมตีแรงนะเนี่ย อืมแต่ว่าเจ้าเสือของเรานี่ค่อนข้างว่องไว นั่นแหละจัดการมัน อย่า แล้วก็เจ้าแมมมอสโอ้โห ได้โจมตีก่อนซะด้วย ท่าทางเราจะไม่รอด สงสัยต้องยอมว่าเหือ เจ้าทีเล็กกัดมันหน่อยสิ นี่เอาแรงๆยี่สิบสามอื้อหือเน้นการป้องกันอย่างนั้นเหรออุ๊ย ได้แค่ห้าสิบหกอุ้ยป้องกันโคตรสูง สามสิบหกเข้าไปฟรึบ fail ฟรึบ นี่ห้าสิบแปด ต่อสู้สมกับเป็นตัวกินเนื้ออุ้ยชรึบยี่สิบสองชรึบยี่สิบเอ็ดชรึบยี่สิบหกสิบสามสี่สิบแรงอยู่นะโจมตียี่สิบห้าแบบนี้ไม่ขนามืออุ้ยชรึบยี่สิบสามฟรึบอุ้ยสิบเอ็ด เฮ้ยกดค่อนข้างจะยากอุ้ยฟรับโอ้โหเฟล ว้ายโจมตีเจ็ดโอ้โหยี่สิบสี่เกือบตาย โชคดีศัตรูยังไม่เก่งมาก ต้องไปฝึกเจ้าทีเล็กอีกเยอะ อย่า victory เกือบพ่ายแพ้ครับผมให้ตายเถอะเราลองมาเล่นเป็นตัวนี้กันบ้างสินี่รถถังโอ้ชนะชิวๆหรือเปล่า อุ้ยตัวของมันนี่โคตรเก่งฟรับสามสิบเอ็ดฟรับสิบหกเฮ้ย กดอย่างนี้ยังจะพลาดอีกนะอุ้ยเอาอุ้ยสี่สิบหก อืม ดีๆเพื่อน นายจะต้อง critical ให้เห็น เอ้ยโจมตีถึงหกสิบเจ้านี่โคตรแกร่งโอ้ยหกสาม โดนไปหกสิบอืมแรงจริงๆอุ้ยชึบ เออหกสิบเหมือนเดิมปิดฉากมันเออ แล้วก็เจ้าแมมมอสอย่าต้องไม่ต้องไปกลัวมันเยอะอืม หกสิบสองอุ้ยอุ้ยสามสิบเก้าแรงอยู่ โจมตีเข้าไปสี่สิบแปดโอ้โห แรงสุดๆเจ็ดสิบหก แทบตาย <laughs> หัวเราะอะไรเพื่อนนายจะต้องพ่ายแพ้อย่า บ้าคลั่งเจ้าเล็บยาวโอ้โห เฮ้ยรอดทั้งสองตัวลองสลับตำแหน่งกันดูสิโอ้โหเจ้าตัวเล็กเฮ้ยแบบนี้นี่เน้นป้องกันกันก่อนดูสิปึ๊บโอ้โหป้องกันถึงสี่สิบแปด อืมนายตีฉันไม่เข้าศูนย์เออ คราวนี้เน้นการจู่โจมสามสิบเก้าแล้วก็ป้องกัน ป้องกันสามสิบสองนี่เป็นไงล่ะเพื่อนโดนไป โอ้โหเรียกได้ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวเล็กนี่ โจมตีไม่เข้าเลยนะตายซะอย่าอืม เจ้าทีเล็กนี่แหละของจริงลองป้องกันดูสิป้องกันโคตรแน่น เจ็ดสิบแปดโอ้โหยอมแพ้แล้วเพื่อน <laughs> งั้นตัวสุดท้ายเอาเจ้าโอวิเรปเตอร์นี่ต่อสู้ตัวแรกกันบ้างโอ้ไดโนเสาร์พวกนี้ยังไม่เก่งมากมีโอกาสชนะอยู่นะอุ้ยชรึบยี่สิบหกอุ้ยชรึบยี่สิบห้า โจมตีห้าสิบเอ็ด อืมเลือดฉันไม่ค่อยจะเยอะแต่ก็พอไหวฟรึบ เฮ้ยคริยากอยู่โอ้โหสามสิบหก โอ้ยเจ้าโอวิเรปเตอร์นายน่าจะแบบว่าหืมเก่งขึ้นกว่านี้นะเฮ้ยสงสัยต้องไปฝึก มาโจ ว้ายโดนถึงสี่สิบแปดแล้วผม อุ้ยเก่งกว่านี้เร็วเข้า ห้าสิบโจเข้าไป อืมฉีกร่างกลมๆของมัน มาฟรึบ เฮ้ยฟรึบ กรงเล็บโอวิเรปเตอร์ ต่อไปเจ้าสเตโกซอรัส เฮ้ยไหวหรือเปล่าเพื่อน ขอลดเลือดหน่อยสิ โดนไปถึงสิบเก้าไม่เยอะ อืมเจ้าโอวิเลปเตอร์น่าจะปิดฉากได้อยู่ มาโดนอือสิบเก้า เฮ้ยป้องกันอีกอืมป้องกันอย่างนั้นเหรอ นายจะต้องคริโอ้โหไม่คริ เฮ้ย ตรงคริมันเล็ก แม่คริยากครับผม มาเอ้ยฟรึบไม่เจ้าโอวิเอือ ถึงคิวเจ้าโอ้โหแองคิโรซอรัสอืมสาย damage ก็ได้ เป็นไง แม่เจ้าลูกตุ้มแสนโหดกดก็ง่ายตายซะเพื่อนโดนซะรถถัง victory อืมอันดับขึ้นรัวๆแม่เดี๋ยวพี่จะต้องเอาเงินนี่ไปทำภารกิจกันต่อนะการขุดเจ้าม้ายูนิคอร์นนี่ก็ต้องขอพักไว้ก่อนเพราะยังไงก็ยังน่าจะไม่ครบก็สำหรับในคราวหน้าเดี๋ยวเราจะพยายามทำภารกิจพวกนี้ให้สำเร็จเพื่อที่จะได้ไปขุดในสถานที่ใหม่ที่น่าจะมีเจ้าจักรกลหุ่นยนต์รุ่นใหม่อีกตัวหนึ่งแล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำการให้กำเนิดเจ้าหุ่นยนต์ตัวที่สองตัวนี้ด้วยนะเจ้าเชลดอนสัตว์น้ำจักรกลโบราณใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ